สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมนะคะเป็นประจำทุกวันเลยนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะเหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการนะคะที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่านะฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่กันด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยนะคะกับคู่ทางหน้า Facebook นะคะที่เหมยลี่ให้ไปเมื่อวานนะคะคู่นี้เหมยลี่ให้กดสูงแรกนะคะที่1ลูกนะกับสูงเต็มเกมที่ 2.5 นะคะก็คู่นี้นะคะจบสกอร์ครึ่งแรกไปด้วย1-0นะคะส่วนเต็มเกมนะคะจบเกมไปที่1-3นะคะสำหรับคู่นี้ก็กินเต็มนะคะกับสูงเต็มเกมนะคะส่วนสูงครึ่งแรกนะคะก็ยกไปนะ ส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะคู่นี้นะคะครึ่งแรกนะคะจบสกอร์ไปที่0-1นะคะก็ยกไปนะคะสำหรับครึ่งแรกนะส่วนเต็มเกมนะคะจบเกมที่0-2นะคะก็ เสียไปนะคะสำหรับสกอร์เต็มเกมนะคะเหมยลี่ขอแก้ตัวใหม่วันนี้ละกันเนาะลูกกลมๆนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เรามาดูทีเด็ดวันนี้กันดีกว่าค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะวันที่18นะคะมกราคม2565นะคะเหมยลี่เอามาฝากในโคปาอิตาเลียคัพนะคะ คู่ระหว่างยูเวนตุสนะพบกับซามพ์โดเรียนะคะคู่นี้เริ่มแข่งกันในเวลา 3:00 นนะคะทุกคน เราไปดูข้อมูลนะคะสถิติย้อนหลังกันดีกว่านะคะคู่นี้นะคะเจอกันนะคะนัดล่าสุดเมื่อวันที่26เดือน9ปี2021ที่ผ่านมานะคะเป็นทางฝ่ายยูเวนตุสนะคะเอาชนะไปได้ด้วย3-2นะคะทุกคนครึ่งแรกนะคะก็2-1ไปแล้วนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เราไปดู10นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันต่อเลยนะคะ10นัดหลังนะคะมีชนะอยู่ที่7นัดเสมอ3แล้วก็ไม่มีแพ้เลยนะคะส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะก็มีเต็ม10นัดเลยนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะกับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ10นัดหลังนะคะก็มีชนะอยู่ที่3นัดนะเสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง5นัดเลยนะคะส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะก็มีอยู่ที่9นัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่1นัดนะคะ เราไปดูราคาบอลกันต่อเลยนะคะ คู่นี้นะคะเหมยลี่แนะนำนะคะให้กดสูงแรกนะคะอยู่ที่1ลูกนะคะ รอให้น้ำนะคะดีกว่านี้นะคะแล้วก็กดนะคะ ก็ ก่อนที่บอลจะแข่งสัก20นาที30นาทีนะคะเราก็มาดูราคากันก่อนเช็คราคาอีกทีนึงนะคะว่ามันไปในทางทิศทางไหนเนาะก็เหมยลี่แนะนำนะคะรอให้บอลแข่งไปสัก5นาที10นาทีก็ได้แล้วค่อยกดนะคะรอให้น้ำนะคะดีกว่านี้นะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะเหมยลี่แนะนำให้กดนี่เลยนะคะ 2.5 ถึง 3 นะคะแล้วก็ที่ราคา 2.5 นะคะ เหมยลี่เน้นนะคะที่ราคา 2.5 นะคะ รอให้ น้ำดีกว่านี้นะคะ แนะนำเหมือนทางครึ่งแรกเลยนะคะ รอให้ราคามันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ปรับเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ก็กดไปเลยนะคะที่ 2.5 ถึง 3 นะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดีๆนะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ เหมยลี่ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับกลุ่ม VIP UFA 88 นะคะทุกคน นี่นะคะในกลุ่มนะคะ ตอนนี้มีจัดกิจกรรมนะคะ ทายผลบอลนะคะ แจกเงินรางวัล 1,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมมาให้สมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้ร่วมสนุกเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมทายผลนะคะ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ บนล่างนะคะ ก็กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะ แอดแล้วก็ทักมากันได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่นะคะ ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะ มาตลอดนะคะ ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ รับทรัพย์กันแบบจุกๆกันไปเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ